ต้นอะไรคะ
โด่ไม่รู้ล้ม
โดไม่รู้ล้ม
สรรพคุณเป็นยังไงนะ
ทำให้ร่างกายแข็งแรงอึดทน
อึดทนนะคะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างทุก
อย่า
อย่าง
กิจกรรม
ไม่เมื่อยง่าย
มันส่งให้ตัวเด้อ ส่งให้จุนจิน ตัวนี้เด้เป็นปลาเลือตัวนี้แม่น
อันนี้นะ
สมุนไพรอยู่บ่อนนะ
เขาเรียกว่า กระต่ายขาลา นิทานมันก็คือว่ากระต่ายกินอันนี้แล้วแล้วไปจ้ำบะกันแล้วจนขาลา
โอ้เออ
ก็คือโทนนั่นแหละคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
กระต่ายขาลา
ดินดีจังนะปีดินมันดำ
การขุด
เอาอันแม้นตีอันนี้น่ะ
ต้องขูดเอาถึงรากนะคะให้ได้ราก
ยังหวะกันว่าเห็นอยู่ในหน้า
คือนกยาขี้นกน่ะ
คล้ายๆกันกับยาขี้นก
เลิกทำเลย
เอาให้ได้รากอ่ะ
เยอะแยะ
เห็นรากมันจะหอม
อ๋อนี่เลย
อย่าให้รากขาดนะรากมันจะหอมลองดมดูไหม
เอามีแม้นอันของหงยาขี้นกหรือว่าอันนี้นะ
นี่แม่ยาขี้นก
คนละอย่างคนละอย่าง
อีแบบหนึ่ง
ก็กินพี่แล้วกินโหมันบอก
ใบบางใบบางกินทั้งต้นทั้งรากทั้งห้าแหละดอกใบราก
ไปต้มบอก
ต้นดอกใบ
ไปต้มบอกเอ็ดเลย
ดมมึงดูฮะมันหอมอยู่บ่ หอมไหม
มีที่ขึ้นมีหรือ
เอา
โน
คือดังตาย
ลองไปดูต้นนู้นนะเราเหยียบเดี๋ยวมันโดไม่รู้ลงจริงไหม
กล้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ตายอยู่ นี่มีดอกแล้ว ต้มทั้งล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มทั้งอันนี้กินได้หรือว่าจะตากแห้งเก็บไว้ต้มกินเป็นชากินได้ นิ่ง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  อ่ะเหยียบลองเหยียบสิมันโถไม่รู้ล้มจริงไหม <laughs> แหมมีขยี้มีขยี้
เออแข็งแรงจริงๆเลย
โดขึ้นมาจริงๆ
จะเป็นบ้าหรือตูบ่
เฮ็ดคลิปโลดกูออนดีกว่าอยู่ซื่อๆมันเฮ็ดให้เฮาสมอง มีฟุ้งซ่านเด้ ซับ
คือไม้ประดับแต่
เออ
เอา
ตัวเราไปกู้
เอาละ
ลูกเข้าห้องน้ำบ่
ลูกเข้าห้องน้ำนี่ไปเลยนะ
ญาติไม่นอน
ลูกห้องน้ำจะเป็นอย่างอื่น
ไม่ได้ลูกห้องน้
แหมลองกินมันรู้คนมันแข็งแรงเกี่ยวกันอย่างอื่นเนาะ
ำมันมาแข็งแรงเนาะ
เออ
เขาก็จะแข็งแรง
ตัวล้างมันก่อน
ย่างย่างอยู่นะมอ
กันไปลองกินลองเบิ่งกันเลยกันสิลงนะกันกินแล้วกันแล้วนะแข็งแรงจริงๆเลยกินเด้อ
แม่แม่แม่คุณเถอะ